หนึ่งใจตรงต่อฟ้า น้ำตาแม่มันร่วงหล่นฝ่าผจญ สุดทน ละจนในใจมองเศร้า แต่ความจริงใจแท้พุทธานั้นเคียงเรา คอยย้ำเตือนให้เราก้าวเดิน หากมีใจ ต่อฟ้า สัญญามันคงไม่เปลี่ยนมุ่งเผชิญขวากน้ำย้ำตนเตือนตนให้ตื่นอย่าลังเล เลยนะค้นใจจิตแท้ให้เจอ คง พบเจอเส้นทางสุขสันต์ ศรัทธาพร้อมแล้วเดินมุ่งในจุดหมาย เปลี่ยนแปลงไร ขอใจมีธรรมมั่นอยู่ สุดกำลังกายใจ ให้ศิษย์มีความหวัง เติมพลังให้กันไม่นาน จดจำคำคำนี้ สัญญาคำเดียวที่บอกออกจากใจ จากกาย มีใครดวงใจไม่หวั่น จะรอคอยศิษย์รักพร้อมใจเดินเคียงกัน เป็น พลังมุ่งตรงจุดหมาย หากจริงใจสักวันเจ้าคงสุขสม อย่าตรอมตรม ล้มอวิชชาสิ้นสุด อีกดูแล กายใจ ให้ศิษย์ กับอาจารย์ใจ คล้องกันมุ่งงานพบปลาย แบกภาระ แทนฟ้า ใช้ความจริงใจมั่นคงประคองพาจิตลง แม้วันและคืนไม่นาน ประภาคารแห่งใจ สายทอแสงธรรมัน คอยรับญาณเมตตากลับมา จะรอคอยศิษย์รักแม้วันคืนยาวนาน คอยทุกวันให้ศิษย์กลับมา